มงคลข้อที่ 4 ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอน คือ อยู่ในปฏิรูปเทศ มงคลข้อนี้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของสภาพแวดล้อม หรือถิ่นที่อยู่ ที่เอื้ออำนวยต่อการสร้างเสริมคุณงามความดี และการพัฒนาตนเอง หากเราเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ชีวิตของเราก็จะเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว เปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ในดินที่อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ก็จะเติบโตแข็งแรง ออกดอกออกผลได้อย่างเต็มที่ คำว่าปฏิรูปประเทศ หมายถึงถิ่นที่เหมาะสม ถิ่นที่ควรอยู่ หรือถิ่นที่เอื้ออำนวยต่อการสร้างบุญกุศล ความดีงาม และความเจริญก้าวหน้าในชีวิต สภาพแวดล้อมที่ดีในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงแค่สถานที่ทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสภาพแวดล้อมทางสังคม วัฒนธรรม และผู้คนที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมด้วย ลักษณะของปฏิรูปประเทศ ถิ่นที่ควรอยู่สร้างความดี ปฏิรูปประเทศมีลักษณะที่สามารถสังเกตได้ดังนี้ 1. มีแหล่งหาปัจจัย 4 ได้สะดวก ปัจจัย 4 คืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค การที่เราอยู่ในถิ่นที่สามารถแสวงหาปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตได้อย่างไม่ลำบาก จะช่วยให้เรามีเวลาและกำลังใจในการทำความดี และพัฒนาตนเองได้มากขึ้น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน การเลือกอาศัยอยู่ในเมืองที่มีความเจริญ มีแหล่งงานที่มั่นคง มีตลาดสดที่หาซื้ออาหารได้ง่าย มีโรงพยาบาลใกล้บ้าน การมีปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้ครบถ้วนทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการดำรงชีพมากเกินไป และมีเวลาไปสนใจเรื่องการพัฒนาจิตใจ และสร้างความดีงาม 2. มีสภาพแวดล้อมทางสังคมที่ดี หมายถึงมีผู้คนในชุมชนที่มีศีลธรรมอันดีงาม มีวัฒนธรรมประเพณีที่ส่งเสริมคุณธรรม ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีกันมากนัก หรือมีปัญหาสังคมน้อย การอยู่ในสังคมที่ดีจะช่วยหล่อหลอมให้เราเป็นคนดีตามไปด้วย ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน การเลือกอยู่หมู่บ้านจัดสรรที่มีเพื่อนบ้านอัธยาศัยดี มีน้ำใจช่วยเหลือกัน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี หรือการทำงานในองค์กรที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดี มีผู้บริหารและเพื่อนร่วมงานที่มีคุณธรรม การอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และไม่ถูกชักนำไปในทางที่ผิด 3. มีแหล่งศึกษาหาความรู้ การมีโอกาสเข้าถึงการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน มหาวิทยาลัย ห้องสมุด หรือแม้แต่แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมปัญญา ถือเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาตนเองให้เจริญก้าวหน้า ตามมงคลที่ 2 และ 3 ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน การเลือกพักอาศัยใกล้กับสถานศึกษา ห้องสมุดประชาชน หรือศูนย์เรียนรู้ชุมชน หรือในยุคปัจจุบันคือการมีอินเทอร์เน็ตที่เข้าถึงแหล่งความรู้ได้ต่างๆ ได้ง่าย ก็ถือเป็นปฏิรูปประเทศทางอ้อมเช่นกัน การมีแหล่งความรู้เหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง 4. มีบัณฑิต หรือผู้ทรงคุณธรรมอาศัยอยู่ การได้อยู่ในถิ่นที่มีบัณฑิต ครูบาอาจารย์ หรือผู้มีคุณธรรมความดีอาศัยอยู่ จะเป็นโอกาสดีที่เราจะได้คบค้าสมาคม ได้รับคำแนะนำ และได้เรียนรู้สิ่งดีๆ จากท่านเหล่านั้น ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาตนเอง ตามมงคลที่ 2 และ 3 ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน การเลือกอยู่ใกล้กับวัดที่มีพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือการเลือกทำงานในองค์กรที่มีผู้บริหารที่เปรียบเสมือนบัณฑิต ที่คอยชี้แนะแนวทาง การได้ใกล้ชิดกับคนดีมีปัญญาเหล่านี้ ย่อมนำมาซึ่งประโยชน์สูงสุดแก่ชีวิต 5. มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การอยู่ในถิ่นที่มีความปลอดภัยสูง ปราศจากโจรผู้ร้าย หรือภัยอันตรายต่างๆ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องหวาดระแวง และมีสมาธิในการทำความดี หรือประกอบอาชีพการงาน ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน การเลือกอยู่ในชุมชนที่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดี มีความสงบเรียบร้อย หรือการเลือกเดินทางไปในสถานที่ที่เรามั่นใจในความปลอดภัย สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้จิตใจของเราปลอดโปร่ง และมีพลังในการทำสิ่งดีๆ ได้อย่างเต็มที่ ประโยชน์ของการอยู่ในปฏิรูปประเทศ ส่งเสริมความดี เพิ่มพูนความสุข การเลือกอยู่ในปฏิรูปประเทศจะนำมาซึ่งประโยชน์มากมายต่อชีวิตของเรา 1. เอื้อต่อการทำความดี เมื่อสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวย เราจะสามารถทำบุญ สร้างกุศล หรือปฏิบัติธรรมได้อย่างสะดวกสบายและมีกำลังใจมากขึ้น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน การอยู่ในชุมชนที่ใกล้กับวัด มีกิจกรรมทำบุญสม่ำเสมอ หรือมีแหล่งอาหารสะอาด จะช่วยให้เราสามารถรักษาศีลทำทาน ฟังธรรมได้ง่ายขึ้น 2. ป้องกันการทำความชั่ว สภาพแวดล้อมที่ดีจะช่วยลดโอกาสที่เราจะถูกชักจูงไปในทางที่ผิด เพราะมีตัวอย่างที่ดีให้เห็น และไม่มีสิ่งยั่วยุมากนัก ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน การอยู่ในสังคมที่ไม่มีอบายมุขหรือมีน้อย จะช่วยให้เราห่างไกลจากสิ่งเสพติด การพนันหรือการกระทำผิดกฎหมายอื่น ๆ ได้ 3. ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาตนเอง การมีแหล่งความรู้และบัณฑิตอยู่ใกล้ จะช่วยให้เราสามารถแสวงหาความรู้ พัฒนาปัญญา และยกระดับจิตใจได้อย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน การได้เรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ หรือการเข้าถึงหนังสือดีๆ จะช่วยให้เรามีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น และนำไปใช้ในการประกอบอาชีพหรือแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ดีขึ้น 4. สร้างความมั่นคงในชีวิต การอยู่ในถิ่นที่สามารถหาปัจจัย4ได้ง่าย มีความปลอดภัย และมีโอกาสในการสร้างอาชีพ จะช่วยให้ชีวิตมีความมั่นคง ไม่ต้องเผชิญกับความยากลำบากมากนัก ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน การมีงานทำที่มั่นคง มีรายได้พอเลี้ยงชีพ และมีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย จะช่วยลดความกังวลในชีวิต และทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 5. ส่งเสริมสุขภาพกายและใจ สภาพแวดล้อมที่ดีทั้งทางกายภาพที่สะอาด ปลอดภัย และทางสังคมที่มีคนดีอยู่ร่วม จะช่วยให้เรามีสุขภาพกายที่แข็งแรง และสุขภาพใจที่ผ่องใส ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน การอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ มีสวนสาธารณะให้ออกกำลังกาย และมีสังคมที่สงบสุข ปราศจากความขัดแย้ง จะส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมของเรา จะอยู่ในปฏิรูปประเทศได้อย่างไร การเลือกอย่างชาญฉลาด แม้ว่าบางครั้งเราอาจไม่สามารถเลือกสถานที่เกิดได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะอยู่ในปฏิรูปประเทศได้ด้วยการตัดสินใจอย่างชาญฉลาด 1. สำรวจและศึกษาข้อมูล ก่อนตัดสินใจย้ายถิ่นฐาน หรือเลือกที่ทำงาน ควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่นั้นให้รอบด้าน ทั้งสภาพเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และความปลอดภัย 2. ปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่มีอยู่ หากไม่สามารถย้ายถิ่นฐานได้ เราสามารถปรับปรุงสภาพแวดล้อมเล็กๆ รอบตัวให้ดีขึ้นได้ เช่น จัดบ้านให้สะอาดเรียบร้อย ปลูกต้นไม้ หรือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านที่ดี 3. สร้างปฏิรูปประเทศส่วนตัว ในยุคดิจิทัล เราสามารถสร้างปฏิรูปประเทศทางคิดได้ ด้วยการเลือกรับข้อมูลข่าวสารที่ดี เลือกคบเพื่อนที่ดีผ่านช่องทางออนไลน์ และเลือกเสพสื่อที่สร้างสรรค์ 4. สร้างชุมชนคนดี การรวมกลุ่มกับคนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น กลุ่มทำบุญ กลุ่มอ่านหนังสือ หรือกลุ่มจิตอาสา ก็ถือเป็นการสร้างปฏิรูปประเทศเล็กๆ ที่เอื้อต่อการทำความดีร่วมกัน มงคลที่ 4 รากฐานแห่งความเจริญทางโลกและทางธรรม การอยู่ในปฏิรูปเทศจึงเป็นมงคลที่ช่วยสร้างรากฐานสำคัญในการดำเนินชีวิต ไม่เพียงแต่ส่งเสริมความเจริญทางโลกในด้านความเป็นอยู่ การงาน และความมั่นคง แต่ยังส่งเสริมความเจริญทางธรรมด้วยการเอื้ออำนวยให้เราสามารถทำความดี สะสมบุญกุศล และพัฒนาปัญญาได้อย่างเต็มที่ ขอให้เราทุกคนพิจารณาเลือกสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และสร้างปฏิรูปประเทศให้กับตนเอง เพื่อชีวิตที่สงบสุข และเจริญก้าวหน้ายิ่งๆ ขึ้นไป